บริษัทโชว์มีเดียไทยแลนด์จำกัด จัดงานเปิดตัวภาพยนตร์ กาฬวิฬาร์ Devil Black Cat อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธิน ท่ามกลางบรรยากาศลึกลับชวนขนลุก ภาพยนตร์แนวลึกลับระทึกขวัญ หยิบความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ปีศาจแมวดำมาตีความในมุมร่วมสมัย นำแสดงโดยแอนนา อินดี้อินทัศน์ ถ่ายทอดบทบาทเข้มข้น กำกับโดยอนุวัฒน์ถนอมรอด ผสานความเชื่อพื้นถิ่นกับการสยองขวัญได้อย่างลงตัวเรื่องราวพาผู้ชมดำดิ่งสู่การตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่หลังอาถรรพ์ต้องห้าม เตรียมสัมผัสความหลอนและปริศนามืดดำได้ในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้ค่ะ
โอ้วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นวันแรกที่จะได้เห็น หนังที่เราได้เล่นค่ะ เป็นเรื่องแรกของแอนนาด้วยตื่นเต้นมากๆค่ะ
อ๋อจริงๆตื่นเต้นครับตื่นเต้นเหมือนแอนนาเลยและนี่เชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่พวกเราจะได้ดูพร้อมกันครับว่ามันจะสนุกจะสยองจะน่ากลัวแค่ไหนวันนี้หาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกเหมือนได้กลับมาเป็นดาราเลยครับ <laughs> เมื่อเพิ่งเคยเป็นดาราครั้งแรกครับ จากตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าจะได้ดูเป็นครั้งแรกพร้อมกับทุกคนเลยในวันนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ครั้งแรกของเจนนะคะ ก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ใน TikTok ว่าใน TikTok ว่าบอก
ใช่
ค่ะถึงเรื่องนี้จะไม่ใช่หนังแนวสยองขวัญเรื่องแรกของเฟิร์นนะคะ แต่ว่าเป็นความแปลกใหม่ เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนเป็นอาถรรพ์แล้วก็ปีศาจนะคะ ก็จะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่เคยเล่นมาก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อืม
ค่ะก็ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้พี่ๆสื่อมาเยอะเลยค่ะอยากให้ทุกคนแบบติดตามชมดูหนังเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าผู้กำกับพี่นูนี่ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องหรือว่าภาพออกมาสวยแน่นอนค่ะ
อืมใช่ใช่
ครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าติดตามมากครับกับการทำงานที่ได้ทำงานกับสัตว์ด้วยกับน้องแมวนะครับ แล้วก็พวกเรานักแสดงทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าเหนื่อยมาก ไม่ใช่นักแสดงเหนื่อยนะผู้กำกับเหนื่อยนะเราทุกคนเนี่ยเหนื่อยมากจริงๆครับผมยังไงก็ฝากเข้าไปคอมเมนต์ติดติดชมกันได้นะครับกับหนังเรื่องนี้ครับ
พี่กำกับหาไล่ฟังหน่อยได้ไหมว่าเรื่องนี้มีความน่าดูอะไรยังไงบ้าง
เอาน้องน้องผมเพิ่งมาโทษทีครับ
เอา
พูดอะไรนะ
สวัสดีครับ
ให้เขาฮาก่อน
ตอนหนึ่งในนักแสดงไงบ้างคะเรื่องนี้
โอ้สนุกสนานเล่นเป็นตัวเองแค่คนเดียวครับพี่ ทุกคนอยู่ในบทที่ค่อนข้างที่จะ ตามเรื่องแต่ก็จะนอกเรื่องอยู่คนเดียว
ไม่นอกไม่นอก
ไม่ไม่
มีบทไม่มีแต่ว่าต้องอ่านไม่มีบท
มีบทต้องอ่านแต่ไม่เคยตามบทเลยครับผม
อันนี้เรื่องจริงครับ อันนี้เรื่องจริง
สนุกสนานมากฝากไว้ด้วยนะครับผมกาฬวิฬานะจ๊ะโอเคเลิกครับผม
ยังค่ะยัง
กับค่ะเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืมก็มันก็เหมือนงานปกติทั่วไปอะครับว่าแต่มันก็คือทุกคนก็ทำเต็มที่ในเวลาที่มีอยู่อะไรเงี้ยก็เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าพองานเสร็จแล้วก็โอเคครับ ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามชมอะไรเงี้ยครับติได้ด่าได้ครับแต่อย่าเพิ่งแรงนะ เพราะมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ก็คิดว่าพอดูได้เพลินๆให้ทุกคนชมชมแล้วกันครับ
เตรียมการรับกระแสวิจารณ์ยังไงบ้างคะท่านผู้กำกับคะ
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรครับก็ปกติครับปล่อยวาง
โอ้โหนักแสดงแต่ละคนเป็นไงบ้างฝีมือการแสดงคะ
เออก็พูดถึงแอนนาก่อนเลยเนาะก็จริงๆทุกคนโอเคนะสำหรับผมคืออะไรเงี้ยแล้วโดยเฉพาะแอนนาซึ่งแบบว่าปกติก็เล่นละครใช่ไหมเคยเจอในละครอะไรเงี้ยมาเล่นก็อาจจะแบบคือเกินคาดที่เราคิดไว้เขาก็เต็มที่ทุกคนที่เห็นการแสดงเขาจะรู้ว่าเออเขาเขาอินแล้วเต็มที่ประมาณนั้นนะครับ
นางเอกคนเดียวเหรอคะแล้วพระเอกล่ะคะ
พระเอกก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เขาโอเคอยู่แล้วคือสำหรับพระเอกคนนี้คือมันมีความอะไรอ่ะคือคือน่ามองสำหรับพระเอกนะคือแบบว่ามันทำให้เราเราอยากดูด้วยอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเป็นคนที่แบบน่ามองแล้วก็สนุกสนานเวลาทำงานด้วยจะไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจค่ะที่ได้ทำงานกับพี่ๆทุกคนแล้วก็พี่นุกด้วย เพราะว่าก็อยากทำงานด้วยอีก เพราะว่าทำงานมากับพี่นุกมาบ่อยก็สนุกดีถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายในระดับหนึ่งเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าพี่โบพี่นุกแอบให้บทแบบโหดอยู่กับกับกับหนูเยอะด้วยซึ่งแบบบิวก็ทำการบ้านเต็มก็รอดูฝากระดาไว้ด้วยละกันนะคะ
แม่หน่อยล่ะคะ
อันนี้ต้องให้ถามพี่นุค่ะทำไมถึงเลือกเราไปเล่น
ทำไมถึงเลือกแม่เพราะอะไรคะ
ก็คืออยากให้มีแบบหน้าหน้าหนังสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราดูแม่หน่อยมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีมันมันมีบทเล็กๆในเรื่องที่แบบว่าก็สำคัญเหมือนกันเป็นแบบมารับเชิญนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงแม่ว่าเฮ้ยเขาเล่นเรารู้จักเขาในฐานะปอบใช่ไหมแต่เราอยากเห็นเขาในในการแสดงแบบอื่นในตัวละครอื่นอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าน่าจะเอาแม่หน่อยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้อะไร
ของแม่เป็นตัว secret ไหมคะหรือยังไง
ไม่ถึงขนาด secret
ของแม่รับบทเป็นใคร
เป็นนักพรตผู้ทรงศีลมีอิทธิฤทธิ์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จากปอบมาเป็นนัก
จากปอบมาเป็นนักพรตซึ่งปฏิบัติอยู่ในป่า
แม่จะไปกินแมวในเรื่อง
ก็ต้องไปดูค่ะ ถ้าไม่ดูเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
เรื่องจริงพี่เวย์ล่ะคะความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ ไม่ได้เล่นหนังมา สามสิบ สามสิบ กว่าปี ก่อนเล่นหนังแล้วก็มาเล่นแต่ละคร ก็เป็นเรื่องแรกที่ได้มากลับมาเล่นในแบบหนังโรงภาพยนตร์ครับ ก็สนุกดีครับแล้วก็บทก็ เรียกอะไรอ่ะก็แตกต่างจากเล่นละครมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรที่แตกต่าง
ร่วมงานกับน้องๆเป็นไงบ้างคะ
โอ้น่ารักทุกคนนะครับน้องสนุกสนานเลย ก็เคยร่วมงานกันส่วนใหญ่ก็น่าจะเคยร่วมงานกันมาบ้าง
มีคนไหนไหมคะที่ไม่อยากร่วมงานแล้ว
คนนี้ป่ะฮะคนนี้ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องเขาไปเยอะครับพลังงานเยอะ
ก็คือตอนแรกก็ห่วงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ก็ จริงๆแล้วเราก็ใช้แมวจริงด้วยบางส่วนที่แบบว่าน้องเล่นได้ ใช้หลายตัวเพราะว่าน้องมันจะ คือไม่เหมือนกับคนคนยังงองแงบ้างอะไรเนี่ย ตัวโตใช่ไหมแต่แมวคือมันตัวเล็กๆแล้วมันก็จะบางทีก็เหนื่อยง่ายง่วงนอนนู่นนั่นนี่อะไรเพราะฉะนั้นเราก็ใช้แมวหลายตัวมาสลับกันเล่นตามบทบาทบางตัวเขาชอบอยู่เฉยๆบางตัวเขาชอบเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยก็จะแล้วแต่ character ของแมวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บางส่วนที่ ที่น้องแมวจริงๆอาจจะแบบไม่ทำให้เราทำไม่ได้เราก็จะใช้แมว ซี จี บางส่วนเอามาเติมครับแล้วก็ไม่มีการทารุณแมวนะครับ กลัวบาปกลัวบาป
แมวยิ่งกว่านักแสดง
ดูแลดีมาก
ดูแลดีมากดูแล
ดีมากค่ะอยากเป็นแมวเลยค่ะ
จากจากคนที่แบบกลัวแมวดำก็หลายคนนักแสดงอย่างน้อยหน้ากลัวแต่ตอนนี้เลี้ยงแมวแล้วชอบแมวเพราะคิดถึงคิดถึงแมวก็เลยต้องไปหาแมวมาเลี้ยง
ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูตรงไหนนะคะแอนนาขา
ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำให้ทุกคนลุ้นแน่นอนค่ะในแต่ละซีนแต่ละฉากที่ออกมาเนี่ยทุกคนจะต้องลุ้นว่าแบบเอ๊ะสรุปแล้ว มันจะจบยังไงและเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วอาถรรพ์คืออะไรอยากให้ทุกคนมาดูมากๆเลยค่ะ
นี่ล่ะคะคาดหวังภาพยนตร์เรื่องนี้กี่พันล้านคะ
อ๋อผมผมต้องหันไปมองหันไปมองหน้าพี่ดูก่อน
เราคุยกันไว้ห้าพันไม่ใช่หรอ
ห้าพันล้านครับผมคุยกับหน้าไว้แล้วใช่ครับ
เอาวิวเอาวิวนะ
ไม่ครับจริงๆก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูมากกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่ารายได้จะเป็นเท่าไหร่เราอยากให้ทุกคน enjoy กับหนังที่เราตั้งใจทำออกมาขอให้เอ่อ enjoy ทุก moment ของหนังตั้งแต่ต้นยันจบครับถ้าเกิดว่าแค่คอมเมนต์เดียวที่บอกว่าสนุกเนี่ยเราก็ชื่นใจแล้ว ครับ โอเคครับขอฝากกาฬวิฬาด้วยนะครับห้ากุมภานี้เข้าทุกโรงภาพยนตร์แล้วอย่างที่พวกเราบอกกันไปว่าอาถรรพ์ปีศาจแมวดำครับก็มีครบรสเลยทั้งลุ้นตื่นเต้นสยองทุกอย่างอยู่ในหนังเรื่องเดียวแล้วทุกคนจะได้รู้ว่าคำว่ากาฬวิฬาแปลว่าอะไรขอฝากด้วยนะครับ